สวัสดีครับ Ohlunla ครับวันนี้นะครับพี่โชเขานัดผมมาที่ห้างผมไม่รู้ว่ามาทำอะไรเหมือนกัน อี พี นี้เดี๋ยวรอดูครับว่าเขาอ่ะพี่โช
เดี๋ยววันนี้พี่มีภารกิจจะพาไปดำน้ำกับฉลาม
พี่ แล้วกลับมานิ้วหายอย่างนี้ทำไงอะ
โอ้ย <laughs> ไม่หายหรอก ไป
ไม่มีอะไรทำแล้วพี่โช
โอ้เคยมาที่นี่ก่อนไหม
เคยมาพี่โชผมชอบมาก
ชอบโซนไหน
ชอบทุกโซนเลยผมรักปลาอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่คิดว่าพี่จะให้ผมมาดำน้ำพี่โกรธอะไรผมหรือเปล่าพี่ถึงให้ผมมา
ก็ อี พี ที่แล้วโอ้ทำพี่หนักมาก
อย่าดื้อหมอนนอบน้อม ไม่ได้
เหมือนการล้างแค้น
มันเป็นฉลามนะพี่มันไม่ใช่ปลาเงินปลาทองนะ
เนี่ยไปลงไปแล้วมันได้เจออะไรสวยงามแบบเนี้ยโอ้
อันนี้คือปลาอะไรครับพี่โช
ปลาขี้ตังเบ็ดเหลืองโอ้ยแต่ตอนพี่ดำน้ำพี่ไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้นะแต่อันนี้เจอ
อันนี้คือ
lobster
กุ้งมังกร
ใช่ แล้วเวลาดำลงไปอ่ะแล้วก็จะเห็นแต่แง่งๆก็จะรู้เลยว่าเนี้ยแหละนางอยู่ตรงนี้นะแถบ
นางไม่ออกมาเหรอ
ใช่นางอยู่ตรงตามซอกหินไซส์นี้กำลังน่ากิน <laughs> โลละพันห้า
นี้เรียกว่าปูใช่ป่ะ
ปูยักษ์ฮอกไกโด Giant Spider Crab น้ำข้างในอ่ะมันจะเป็นน้ำที่อุณหภูมิเย็นกว่าปกติอืม
ประมาณยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่องศา
ค่ะ
นะคะ ก็จะตกใจนิดนึง
แต่ก็โอ้ชอบเย็นๆอยู่แล้วสบายมาก
ผมกินน้ำเย็นนะ
กินน้ำเย็นเดี๋ยวได้กินเลย
พูด
เดี๋ยวเข้าไปดู
โอ้ ปลากระเบนใหญ่มาก
โอ้ย เนี่ยเชื่อป่ะเวลาพี่ไปดำน้ำพี่ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยอะ
โอ้
ว้าย
อันนี้คือปลาฉลาดค่ะ ปลาฉลาดนี้คือจะเป็นที่สูญพันธุ์แล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นปลาที่อยู่ในยุคของครีเทเชียสค่ะในยุคไดโนเสาร์
อ๋อ
เขาเรียก
เขาในนี้เขาเรียกเขาชื่อไมกีต้า
หูยตัวใหญ่มากพี่โช
อะไรอ่ะ
เนี่ยก้อนเนี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ก้อนหินค่ะ
อ๋อตกใจนึกว่าปลาฉลาม มันจะได้เหรอพี่อ้อ
ไหวไหม
แต่ผมมีแผลฉกรรจ์นะผมจะลงได้ไหม ฉลามจะนึกว่าเป็นอาหารหรือเปล่า
แต่มันไม่มีเลือดแล้วนะโอ้ มันแห้งแล้วนะ
แต่พอลงน้ำนะสิ มันก็จะไม่แห้งอีกนะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอครูที่เขาจะเป็นคนประกบโอ้
ครูป๊อปอาย
Welcome once again to our dive with the sharks with Planet Google and Sea Life Bangkok Ocean World. Now, Mario, in here is where we're gonna be diving today.
อ่าฮะ อ่าฮะ
We do have four million liters of water.
สี่ล้านลิตรนะพี่น้ำเนี่ย
Now it's four meters deep.
สี่เมตร ลึก อยู่
Now, what we're gonna do, so you have the diving license?
No, she have it.
Oh, okay, good. What we're gonna do is we're gonna get you dressed today
Yeah.
in a wetsuit. We do have a quick little class on the diving equipment.
Uh-huh. Mister Popeye, but I have a wound very big.
Oh, that might, they might, might not. I'm not so sure. We'll, we'll find out when we go inside.
Oh my God, it's not sure?
Yeah. Well, you never know.
Oh.
Some, sometimes they get a little hungry and sometimes they're not.
บางทีเขาหิวด้วยพี่ I will swim away. I will swim away.
Just, just stay, stay, stay close to me, buddy.
Okay.
You'll be okay.
Okay.
Now remember, these zip in the front. Front zip.
อือฮึอ๋อ
And what about my panty?
Please.
I have to take the panty off?
Well, I hope so.
<laughs> Okay.
But not with me here.
Okay.
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าแต่งตัวเป็นยังไง
มันเรื่องใหญ่แล้วเราอาจจะลงไม่ได้อะ
ไม่ให้แล้วตอนแรกมาก็ไม่ได้เลือดไหล
ใส่ซิปตะกี้ไม่ขอโทษ
อ่ะ เดี๋ยวเขากำลังไปเอาพลาสเตอร์มาให้
All right, good. So now what we're gonna do is we're gonna have a quick little class on the diving equipment.
Yep.
And then we go right here to the water, and we're gonna just breathe normally, and then we'll just swim with shark.
ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่เคยดำแบบดูปลาฉลามอ่ะมันก็แบบแอบมันไม่เหมือนดำทะเลปกติ
ผมว่าคนที่กลัวน่ะไม่ใช่พี่โชหรอกผมเนี่ย Take care of me. Please take care of me, Mister Popeye.
Good. I will.
Yeah.
Okay, what we're gonna do, there you go. We'll come over here to the platform.
It's very heavy. ป๊าป่ายใส่ฟินให้ผม
ปกติไปดำต้องใส่เองนะ
แน่นปะ แค่ตัวข้างล่างนี่ก็ใหญ่กว่ารถโฟล์กอีก
Good. Good.
Thank you very much for today. ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างโอ้
ตอนนี้ครับก็บอกเลยว่าหนาวมาก ที่เขาที่พ่อปายเขาบอกว่ายี่สิบกว่า
สาม
ยี่สิบสามผมรู้สึกเหมือนสิบแปดตอนนี้ไม่ไม่ใช่อ่ะพี่
ลงไปเห็นใกล้ๆในทะเลเป็นไงบ้างปลา
ก็รู้สึกว่ามันตัวใหญ่มากไม่เคยเจอฉลามใกล้ชิดขนาดนี้เพราะฟันเขาก็เขาไม่ได้จัดฟันเลยอะ เออเหมือนโอเลยโอก็ไม่ได้จัดฟัน
ฟันก็เลยแบบเก๋ๆหน่อย
เก๋ๆแต่สวยมากแล้วก็ตัวใหญ่มาก
ที่เล่นมากตัวเนี้ยแบบชอบว่ายโฉบไปโฉบมาให้เราแบบว่าเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงแรกมันมันจะงงๆหน่อยมันจะแบบเรื่องการทรงตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วเราเริ่มเราเริ่มแบบว่าเห็นปลานู่นนี่เริ่มว่ายเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเล่นกับเขาแบบ
อืม ฮะ
มันก็มันก็ happy อ่ะ
happy เลย
โอ้กลัวไหมตอนพอลงไปแล้วกลัวปะยังกลัวอยู่ไหม
ผมไม่ได้ว่ายเลยนะพี่จริงๆแล้วอะพี่ป๊อปอายลากผมไปใช่ผมอยู่อย่างนี้ผมอยู่นิ่งเลย
เขาลากไป
ผมไม่ยื่นมือยื่นขาขายังไม่ปัดเลยพี่โจจริงๆไม่ต้องใส่ฟินในโอก็ได้มัดโอไปเลยแล้วให้พี่ป๊อปอายลากเข้าไปเลยก็ได้ เพราะว่าผมไม่ได้ว่ายเลยตะกี้ อี พี นี้นะครับก็จบไปได้ด้วยดีนะครับสุดท้ายนะครับโอก็ไม่โดนฉลามงับนิ้วโอก็ยังอยู่ครบนะครับฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับ อี พี หน้าเราจะไปได้กว่านี้หรือไม่อย่าลืมติดตามบ๊ายบายครับ
ไปแล้ว
ไปอาบน้ำก่อนไปพี่ หนาวเหลือเกิน